เรียบร้อย เตรียมส่งทำสีครับ เจ้าหลง สวัสดีครับสวัสดีผู้ติดตามหกล้อเปื้อนฝุ่นครับผม เจ้าหลงก็เตรียมออกไปตกแต่งแล้วนะ ทำสีใส่ไฟใส่ บังฝุ่น เอาอะไร เต๋า เอ้ย มาเดี๋ยวผมพาดู ทุกจุดครับ เดี๋ยวลองให้ช่างปัก น้ำมันขาดนะครับ เดี๋ยวให้เขาไปเติมน้ำมันเอาเอง ตามแล้วครับ หนึ่งผลงานครับ อีกหนึ่งผลงาน ต่อดัม ที่อู่ช่างปักนะ ก็เหลือ เจ้าของจะมารับรถแล้วครับเอาไปทำสี เอาไปตกแต่งนะ มา ก็แบบทุกอย่างเป็นไปตามเจ้าของรถนะครับ นี่ก็เป็น รองคอดำครับตัวนี้ กว้างนะ นู่นครับ ก็ทำเป็น รับ ทำรับใส่กับตัวนั้นเลยครับ ไฟท้ายสามดวงนะครับ ก็ต้องไปเดินระบบไฟครับ เดินระบบไฟแล้วก็ใส่ไฟ กันชน ก็ ตัวล็อกฝาข้างนี้ก็เป็นแบบขันน็อตนะ ตามจุดประสงค์ของลูกค้าครับผม นี่ครับ ลายสามมิตร ระแนงสามไม้ ถอดไม่ได้ครับแต่ฝาข้างเปิดได้ ยางก้าวครับ ก็ ดันท้ายครับไม่มีเหล็ก ทำเป็น ทำเป็นเขาเรียกว่าอะไร ปากขวดไปเลย นี่ก็เป็น ปากนกแก้วครับ ทำแบบล็อกแบบตัวนอนนะ ปากนกแก้ว ก็ นี่ครับ ตัวล็อก ลายสามมิตร ใหญ่ๆกว้างๆครับ จงอาง เปิดท้ายได้นะครับ ท้ายเปิดได้ครับ แต่ว่า ระแนงหลังถอดไม่ได้ครับแต่ท้ายเปิดได้ ข้างก็เปิดได้ครับ เครื่องร้อยหกแปดหรือว่าปัก เครื่องร้อยหกสิบ หกดี สิบสี่ ก็ พื้น ตัวนี้ก็แปะให้ครับเอาไปติดทะเบียน คอนเซปต์ทุกอย่างเป็นไปตามที่เจ้าของรถต้องการนะ ต่อขายนะครับ ราคาสามแสนห้าหมื่นบาททำสี ไม่รวม ชุดแต่ง เฉพาะทำสีแล้วก็เก็บไฟ ไม่มีชุดแต่งครับ สามแสนห้าหมื่นบาท พื้นก็ นี่ครับ เสร็จแล้วครับได้ออกไปทำสีแล้วก็ตกแต่ง ใส่ไฟ นี่ครับไฟท้ายสามดวง ต้องไปเดินระบบไฟครับ หูช้างคู่ ดูแนวเก็บหูช้างครับ แคททรงแคทซีแล้วก็ ไม้รองแคทซีครับ เจ้าของก็ต้องไปใส่เองนะ ดำใหญ่ครับ ลูกกิ้ง แกนตัวนี้ไม่มีโชค ไม่มีตัวปรับนะ ก็เดี๋ยวจะไปปรับตรงนี้ครับ นี่ครับปรับตรงนี้ นี่ก็เป็นน็อตเผื่อไปใส่บางฟงบางฝุ่นอะไรนะ เจาะไว้ให้ มาดูโครงพื้นกันครับ เหล็กหนาๆใหญ่ๆ เรียบร้อยครับ เจ้าของจะมาแล้วนะครับเดินทางมารับ ออกไป ทำสีแล้ว ขึ้นกระบะ ทำดัมเสร็จเรียบร้อยครับ ดูครับแนวเชื่อม ฐานดัม ก็ทำกันตกด้วยครับนี่ครับ ทั้งสองฝั่ง ก็เป็น ดึงดำนะครับไม่ใช่ไม่ใช่ ซี พี โอ เดี๋ยวพาดูมุมมองไกลๆครับ ขณะที่ยกดำอยู่ ก็สูงชันอยู่นะ ดินไหลดีแน่นอนครับ แม่ ผมคิดว่าน่าจะได้มีโอกาส เห็นเวลาทำสีเสร็จนะคิดว่าแกน่าจะเอาเข้ามาเช็ค หรือว่าน่าจะเอามาทำอะไรอีกสักอย่างแน่นอน นู่นครับปลายจงอางก็เป็น เป็นแบบโค้งๆหน่อยๆ ยางก้าวครับ รถคันนี้ถ้าทำสีเสร็จนี่ ผู้ติดตามน่าจะได้ชมครับ ถังน้ำมันนี่ใหญ่น่าดูนะครับ ต่อขายนะ พร้อมทำสีครับสามแสนห้าโทรคุยกันได้ครับ หรือว่าใครสนใจก็คอมเมนต์ไว้ ในใต้คลิปได้นะครับ ใหญ่ครับ บึกบึน ดำใหญ่และชัน กระบะลายสามมิตร ตรงนู้นก็จะเป็น ตัว เหยียบขึ้นไปดูดินดูอะไรได้นะ เดี๋ยวบันไดคิดว่าเจ้าของน่าจะเอาไปทำเองครับ บันไดที่อยู่กับดำแต่อยู่กับหัวรถมีแล้วครับ ลายสามมิตร ระแนง สามไม้ จบเรียบร้อยครับวันนี้เจ้าของมารับ กำลังเดินทางมาครับมารับไปทำสีนะ ไม่รู้จะเป็นสีอะไรครับ เดี๋ยวต้องรอติดตามครับถ้าได้มีโอกาสเข้ามาที่อู่ช่างปักอีก สนใจก็ อยากจะซื้อหัวเคสซีมา ทำดัมทำอะไรก็ สอบถามได้ครับเบอร์โทรก็ เราเคยลงไปในคลิปก่อนหน้านี้แล้วนะ สำหรับอู่ช่างปัก กระบอกดัมใหม่ เกียร์ฝากใหม่ปั๊มใหม่ ถังน้ำมันใหญ่ อย่าลืมครับว่าคอนเซ็ปต์ทุกอย่างนี่เป็นไปตามที่เจ้าของต้องการนะ ไม่ใช่ตาม ไม่ใช่ไม่ใช่ตามสเปคของช่างปักนะครับ เรียบร้อยครับ หนึ่งผลงานการต่อดัม ทำสีเสร็จก็ น่าจะแจ่มครับ ทำสีเก็บรายละเอียดใส่ไฟ ใส่บังฝุ่น ราคา สามแสนห้าหมื่น บาทนี้ ถ้าผมมีนี่ผม จับไว้เลยนะเนี่ย ต้องดูตอนทำสีเสร็จครับ ถ้าดูตอนทำสีเสร็จนี้ก็ แจ่มน่าดู ตรงอ่างก็เป็นโค้งๆ สโลปสโลปหน่อยๆนะครับ เรียบร้อยครับ โอเคครับเดี๋ยวคลิปนี้ ฝากหนึ่งผลงาน ของอู่ช่างปักไว้ด้วยนะครับใครสนใจอยากจะต่อดัม หรืออยากจะทำรถ บำรุงรถอะไรก็ เข้ามาได้ครับอยู่ที่ตำบลหันทรายบ้านหันทรายอำเภออรัญประเทศเอง หรือว่าใครอยากจะโทรสอบถามรายละเอียดยังไงก็เดี๋ยวจะทิ้งเบอร์ไว้ใต้คลิปนะครับช่างปัก คันนี้ก็ รอเจ้าของมารับกลับไปทำสีครับ อ่ะฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับฝากติดตามในช่อง YouTube หกล้อเปื้อนฝุ่นด้วยนะ สวัสดีครับ